สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันกับคุณครูออยอีกครั้งนะคะ ในบทเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 อีกเช่นเคยนะคะ จากกิจกรรมบทเรียนออนไลน์คาบที่ผ่านมา เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดเป็นอย่างไรตอนที่ 1 กับคุณครูกิ๊กไปกันแล้วใช่ไหมคะ สำหรับบทเรียนออนไลน์ในคาบนี้ คุณครูออยจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรม และเรียนรู้เรื่องการดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดเป็นอย่างไรตอนที่ 2 กันนะคะ และเหมือนทุกๆครั้งเลยนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะเริ่มทำกิจกรรมกัน เด็กๆจะต้องเตรียมอุปกรณ์การเรียนกันให้พร้อมก่อนนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูพร้อมกันเลยนะคะ ว่าอุปกรณ์การเรียนสำหรับคาบเรียนนี้มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
สิ่งที่ต้องเตรียม 1. หนังสือเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท ป.2 เล่ม 1 2. หนังสือแบบบันทึกกิจกรรม รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท ป.2 เล่ม 1 แต่ถ้าหากเด็กๆคนไหนไม่มีหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม เด็กๆสามารถดาวน์โหลดและปริ้นใบกิจกรรมรหัส 211 ออกมาบันทึกผลได้เลยนะคะ หรือถ้าหากเด็กๆคนไหนไม่สะดวกในการดาวน์โหลดและปริ้นใบกิจกรรมออกมาบันทึกผลได้นั้น เด็กๆไม่ต้องกังวลไปนะคะ เด็กๆสามารถเขียนคำตอบของเด็กๆลงในกระดาษ A4 หรือสามารถเขียนคำตอบลงในสมุดเล่มสีเขียวของโรงเรียนได้เลยนะคะ และ 3. อุปกรณ์การเรียนต่างๆของเด็กๆค่ะ
หลังจากที่เด็กๆเตรียมอุปกรณ์การเรียนกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆมาทำความเข้าใจจุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับคาบเรียนนี้กันเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ
จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เด็กๆจะได้ทำกิจกรรมนี้เพื่อสังเกตและอธิบายสมบัติการดูดซับน้ำของวัตถุและวัสดุที่ใช้ทำวัตถุกันนะคะ 2. เพื่อให้เด็กๆฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ด้านการสังเกต การพยากรณ์ การลงความเห็นจากข้อมูล และการตีความหมายข้อมูล เพื่อลงข้อสรุปนะคะ
เมื่อเด็กๆรู้และเข้าใจจุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับคาบเรียนนี้กันแล้ว
เด็กๆ บอกคุณครูออยได้ไหมคะ ว่ากิจกรรมนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดนะคะ แล้วกิจกรรมในคาบเรียนนี้ เด็กๆจะได้เรียนรู้ด้วยวิธีการใดคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ด้วยวิธีการสังเกต การพยากรณ์ การลงความเห็นจากข้อมูล และการตีความหมายข้อมูล เพื่อลงข้อสรุปนะคะ เด็กๆ คะ เมื่อเด็กๆ เรียนรู้เรื่องนี้กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆ สามารถทำอะไรได้บ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆ สามารถอธิบายสมบัติการดูดซับน้ำของวัตถุและวัสดุที่ใช้ทำวัตถุกันนะคะ
เรามาเริ่มเรียนรู้กิจกรรมที่ 1 การดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดเป็นอย่างไรตอนที่ 2 กันเลยนะคะ
เด็กๆ คะ เด็กๆ เคยเห็นวัตถุที่อยู่ในรูปภาพนี้กันหรือเปล่าคะ ใช่แล้วค่ะ วัตถุที่อยู่ในรูปภาพนี้ นั่นก็คือกล่องนมโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ
แต่เอ๊ะเด็กๆสงสัยกันไหมคะ ว่าเพราะเหตุใดกล่องนมเมื่อใส่นมเข้าไปแล้ว นมจึงไม่รั่วซึมออกมาคะ เด็กๆยังตอบคุณครูออยไม่ได้ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาหาคำตอบจากสิ่งที่เราสงสัยพร้อมกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เอ๊ะมีเด็กๆคนไหนยังไม่เข้าใจคำว่าวัสดุกับวัตถุกันบ้างเอ่ย งั้นเดี๋ยวคุณครูออยจะอธิบายให้เด็กๆฟังกันอีกครั้งนะคะ ถ้าอย่างนั้นเด็กๆมาช่วยคุณครูออยหาวัตถุและวัสดุที่ปรากฏอยู่ในรูปภาพนี้กันเลยนะคะ
จากรูปภาพเด็กๆเห็นวัตถุอะไรกันบ้างคะ เก่งมากค่ะ วัตถุในรูปภาพนี้มีเสื้อกันฝน รองเท้าบูท และร่มนะคะ แล้วเด็กๆคิดว่าวัตถุเหล่านี้ทำจากวัสดุอะไรกันบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เสื้อกันฝนทำมาจากพลาสติก ส่วนรองเท้าบูททำมาจากยาง และร่มทำมาจากพลาสติกและโลหะนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆ เด็กๆ พอจะเข้าใจคำว่าวัสดุและวัตถุกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าวัตถุก็คือสิ่งของต่างๆ
เช่น กระเป๋า ลูกบอล ร่ม เสื้อกันฝน ซึ่งทำจากวัสดุที่แตกต่างกันนะคะ
และสำหรับกิจกรรมในคาบนี้ เด็กๆ มาดูสิ่งที่ต้องใช้ในการตรวจสอบการดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สิ่งที่ต้องใช้ 1. กล่องนม 2. แก้วน้ำ 3. น้ำสี 4. หลอดหยด และ 5. กรรไกรนะคะ
สำหรับสิ่งที่ต้องใช้ในกิจกรรมนี้ หากเด็กๆคนไหนสะดวกในการจัดเตรียมอุปกรณ์ที่บ้านของตนเอง เด็กๆสามารถเตรียมอุปกรณ์และทำกิจกรรมนี้ไปพร้อมกันกับคุณครูออยได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากเด็กๆคนไหนไม่สะดวกหรือไม่สามารถเตรียมอุปกรณ์นี้ได้ เด็กๆไม่ต้องกังวลไปนะคะ เด็กๆสามารถสังเกตการทำกิจกรรมนี้ของคุณครูออยได้เลยนะคะ สำหรับขั้นตอนในการทำกิจกรรมในคาบเรียนนี้ จะอยู่ในหัวข้อทำอย่างไรในหนังสือเรียน รายวิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สสวท ป.2 เล่ม 1 หน้าที่ 26 กันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆ มาดูขั้นตอนการทำกิจกรรมในคาบนี้กันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกของการทำกิจกรรม เด็กๆจะต้องตัดกล่องนม จากนั้นสังเกตลักษณะของกล่องนมทั้งด้านนอกและด้านในกันนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร จากนั้นเด็กๆจะต้องสังเกตสมบัติการดูดซับน้ำของกล่องนมทั้งด้านนอกและด้านในกันนะคะ โดยการหยดน้ำสีลงบนกล่องนมทั้งด้านนอกและด้านในเลยนะคะ
เดี๋ยวเด็กๆมาดูพร้อมกันกับคุณครูออยเลยนะคะ ว่าผลการทำกิจกรรมในคาบเรียนนี้จะเป็นอย่างไร เด็กๆรู้ไหมคะ ในการทำกิจกรรมนี้ การสังเกตลักษณะของกล่องนม เด็กๆจะต้องสังเกตโดยใช้ประสาทสัมผัสของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตาหรือมือนะคะ
เพื่อดูว่ากล่องนมของเรานี้ แข็งหรือนุ่ม ใส ขุ่น หรือว่าทึบกันนะ หรือจะเป็นการสังเกตพื้นผิวของกล่องนม ว่ามีผิวมันวาว หรือผิวไม่มันวาวนะคะ และที่สำคัญเด็กๆจะต้องบันทึกผลการดูดซับน้ำสีของกล่องนมกันด้วยนะคะ ว่ากล่องนมทั้งด้านนอกและด้านในของเรานี้ สามารถดูดซับน้ำสีได้ หรือไม่ดูดซับน้ำสีนะคะ
เดี๋ยวเด็กๆมาสังเกตการทำกิจกรรมของคุณครูออยกันเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆ จากการสังเกตกล่องนมทางด้านนอกและด้านใน เด็กๆได้ผลเป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับคุณครูออยพบว่า
กล่องนมด้านนอกมีความแข็ง ทึบ มีผิวมันวาวนะคะ และสำหรับกล่องนมด้านในก็ได้ผลเหมือนกันกับกล่องนมด้านนอกเลยนะคะ นั่นก็คือมีความแข็ง ทึบ มีผิวมันวาวค่ะ ส่วนผลการดูดซับน้ำสีของกล่องนมทั้งด้านนอกและด้านในครูออยพบว่ากล่องนมไม่ดูดซับน้ำสีทั้งด้านนอกและด้านในเลยนะคะ เด็กๆสงสัยกันไหมล่ะคะ ว่าเพราะเหตุใดกล่องนมที่ทำมาจากวัสดุคล้ายกันกับกระดาษ ถึงไม่ดูดซับน้ำสีทั้งด้านนอกและด้านในเลยนะคะ แล้วกล่องนมทำมาจากวัสดุแค่หนึ่งชนิด หรือว่าหลายชนิดกันคะ และทางด้านนอก ด้านในของกล่องนมทำมาจากวัสดุอะไรกันบ้างคะ ถึงไม่สามารถดูดซับน้ำได้เลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเด็กๆมาหาคำตอบจากกิจกรรมนี้พร้อมกันกับคุณครูออยได้เลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ขั้นตอนการทำกิจกรรม เด็กๆจะต้องนำกล่องนมมาแกะดูทีละชั้นกันนะคะ ว่ากล่องนมเนี้ยทำมาจากวัสดุอะไรกันบ้างในแต่ละชั้น หลังจากนั้นเด็กๆจะต้องมาพยากรณ์กันนะคะ ว่าถ้าเรานำน้ำสีมาหยดลงบนวัสดุที่ใช้ทำกล่องนมแต่ละชนิด วัสดุชนิดใดบ้างที่จะดูดซับน้ำสีได้ และวัสดุใดบ้างที่ไม่ดูดซับน้ำสีนะคะ
มาแล้วค่ะเด็กๆ คุณครูออยกลับมาจากการทำกิจกรรมกันแล้วนะคะ และได้ผลการทำกิจกรรมมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ คุณครูออยได้ลองแกะกล่องนม และคุณครูออยแกะได้ทั้งหมด 4 ชั้นนะคะ ซึ่งกล่องนมแต่ละชั้นที่คุณครูออยได้แกะนั้นทำจากวัสดุอะไรบ้างเอ่ย เด็กๆมาดูกันเลยนะคะ
เด็กๆ คะ หลังจากที่ครูออยได้ทดลองแกะกล่องนมออกดูทีละชั้น ครูออยพบว่าผิวนอกสุดของกล่องนมทางด้านนอกและด้านในมีพลาสติกเคลือบอยู่นะคะ แล้วก็จะมีกระดาษแทรกอยู่อีกชั้นหนึ่ง ส่วนอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นพลาสติกแทรกอยู่อีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังคงมีอลูมิเนียมฟอยล์แทรกอยู่อีกชั้นด้วยนะคะเด็กๆ จากกิจกรรมที่เด็กๆได้ทำกันไปตอนที่1กับคุณครูกิ๊ก เด็กๆก็พบว่ากระดาษดูดซับน้ำได้ ส่วนอลูมิเนียมฟอยล์และพลาสติกไม่ดูดซับน้ำนะคะ ถ้าอย่างนั้นเด็กๆลองพยากรณ์กันดูสิคะ ว่าวัสดุที่ใช้ทำกล่องนมที่เด็กๆได้แกะออกมา
ไม่ว่าจะเป็นพลาสติก กระดาษ หรืออลูมิเนียมฟอยล์
มีวัสดุอะไรบ้าง ถ้าเราหยดน้ำสีลงไปจะดูดซับน้ำ และวัสดุใดบ้างไม่ดูดซับน้ำนะคะ
เด็กๆ คะ เด็กๆ พยากรณ์กันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเด็กๆ มาตรวจสอบการพยากรณ์พร้อมกันกับคุณครูออยดีกว่านะคะ แต่ เราจะทดสอบกันอย่างไรดีนะ ใช่แล้วค่ะ เราจะตรวจสอบโดยการหยดน้ำสีลงบนวัสดุที่ใช้ทำกล่องนมแต่ละชนิดกันนะคะ
ซึ่งตอนนี้คุณครูออยก็ได้เตรียมวัสดุที่ใช้ทำกล่องนมแต่ละชนิดให้มีขนาดเท่ากันแล้วนะคะ จากนั้นคุณครูออยจะมาตรวจสอบการดูดซับน้ำโดยการหยดน้ำสีลงบนวัสดุที่ใช้ทำกล่องนมแต่ละชนิดในจำนวนหยดที่เท่ากันด้วยนะคะ
เมื่อเด็กๆเข้าใจขั้นตอนการทำกิจกรรมนี้แล้ว เดี๋ยวเด็กๆมาดูกิจกรรมนี้พร้อมกันกับคุณครูออยเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆ ผลการทำกิจกรรมเหมือนกันกับที่เด็กๆพยากรณ์กันไว้หรือเปล่าคะ เยี่ยมมากเลยนะคะ เด็กๆหลายคนพยากรณ์ไว้ถูกหมดเลยใช่ไหมคะ เด็กๆมาดูผลการทำกิจกรรมของคุณครูออยกันดีกว่านะคะ
จากผลการทำกิจกรรมเมื่อคุณครูออยหยดน้ำสีลงบนกระดาษ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าน้ำสีกำลังจะค่อยๆหายไปนะคะ แต่เมื่อคุณครูออยหยดน้ำสีลงบนอลูมิเนียมฟอยล์และพลาสติก จะพบว่าขนาดของน้ำสีจะเท่าเดิมนะคะ แต่ เด็กๆรู้หรือเปล่าคะว่าน้ำสีที่อยู่บนชั้นของกระดาษเนี่ยหายไปไหนกันคะ ใช่แล้วค่ะ น้ำสีเข้าไปอยู่ในเนื้อกระดาษ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่ากระดาษเปียกและปริมาณน้ำสีบนกระดาษก็น้อยลงด้วยนะคะ แสดงว่ากระดาษดูดซับน้ำสีนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ จากกิจกรรมนี้เด็กๆบอกคุณครูออยได้ไหมคะ ว่าวัสดุที่ใช้ทำกล่องนมชนิดใดดูดซับน้ำได้ และวัสดุชนิดใดดูดซับน้ำไม่ได้คะ เก่งมากค่ะเด็กๆ กระดาษสามารถดูดซับน้ำได้ ส่วนพลาสติกและอลูมิเนียมฟอยล์ไม่สามารถดูดซับน้ำได้นะคะ
แต่ เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะ ที่คุณครูออยเคยถามเด็กๆว่าเพราะเหตุใดกล่องนมจึงใช้ใส่นมแล้วไม่รั่วซึมคะ ซึ่งตอนนี้คุณครูออยก็เชื่อว่าเด็กๆหลายคนคงจะบอกคำตอบคุณครูออยได้แล้วแน่ๆเลยนะคะ
ที่กล่องนมใส่นมและไม่รั่วซึม เป็นเพราะว่ากล่องนมประกอบด้วยวัสดุหลายชั้น วัสดุที่ใช้ทำกล่องนมทางด้านนอกสุดและด้านในสุดทำมาจากพลาสติก ซึ่งไม่ดูดซับน้ำ ส่วนชั้นระหว่างพลาสติก คือชั้นที่ทำจากกระดาษและอลูมิเนียมฟอยล์ ซึ่งพลาสติกและอลูมิเนียมฟอยล์ไม่ดูดซับน้ำ จึงทำให้กล่องนมไม่รั่วซึม หรือไม่ดูดซับนมที่บรรจุไว้ในกล่องนั่นเองค่ะ จากกิจกรรมในคาบเรียนนี้สามารถสรุปได้ว่า วัสดุที่ใช้ทำกล่องนมบางชนิดมีสมบัติในการดูดซับน้ำได้ บางชนิดก็ดูดซับน้ำไม่ได้นะคะ และเมื่อนำวัสดุเหล่านี้มาประกอบกันเป็นกล่องนม โดยการเรียงชั้นอย่างเหมาะสม เราก็จะได้กล่องนมที่บรรจุนม โดยไม่ดูดซับนมที่บรรจุไว้นะคะ
หลังจากที่เด็กๆเรียนรู้ในกิจกรรมที่ 1 การดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดเป็นอย่างไรตอนที่ 2 กันไปแล้ว คุณครูออยก็มีการบ้านมาให้เด็กๆได้ตอบคำถามในฉันรู้อะไรหน้าที่ 42 และ 43 กันด้วยนะคะ สำหรับการตอบคำถามในหัวข้อฉันรู้อะไรมีทั้งหมด 4 ข้อนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูพร้อมกันกับคุณครูออยเลยนะคะ
ฉันรู้อะไร ตอนที่2 ข้อที่ 1 กล่องนมดูดซับน้ำสีหรือไม่รู้ได้อย่างไร ใช่แล้วค่ะเด็กๆ กล่องนมไม่ดูดซับน้ำสีนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องเขียนเครื่องหมายถูกหน้าคำตอบไม่ดูดซับน้ำสีกันนะคะ แล้วเด็กๆรู้ได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆรู้ได้จากน้ำสีที่หยดลงบนกล่องนมยังมีปริมาณเท่าเดิม หรือน้ำสีที่หยดลงบนกล่องนมไม่มีการซึมนั่นเองค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูข้อที่2กันนะคะ ข้อที่2 เมื่อหยดน้ำสีลงบนวัสดุแต่ละชนิดที่ใช้ทำกล่องนม วัสดุแต่ละชนิดดูดซับน้ำสีได้เหมือนกับที่พยากรณ์ไว้หรือไม่อย่างไรคะ ซึ่งจากการทดลองเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าที่วัสดุพลาสติก
และอลูมิเนียมฟอยล์
จะมีหยดน้ำสีในปริมาณเท่าเดิม แต่กระดาษจะมีหยดน้ำสีที่สามารถซึมผ่านเยื่อกระดาษได้นั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นวัสดุแต่ละชนิดดูดซับน้ำสีได้เหมือนกันกับที่เราพยากรณ์ไว้นะคะ
เมื่อหยดน้ำสีลงบนวัสดุแต่ละชนิดแล้ว พบว่ากระดาษดูดซับน้ำสีได้ แต่พลาสติกและอลูมิเนียมฟอยล์ไม่ดูดซับน้ำสีนะคะ
สำหรับข้อที่ 3 หน้าที่ 42 และข้อที่ 4 หน้าที่ 43 คุณครูออยอยากจะให้เด็กๆลองกลับไปตอบคำถามด้วยตนเองกันดูนะคะ และเมื่อเด็กๆทำการบ้านหัวข้อฉันรู้อะไรในหนังสือแบบบันทึกกิจกรรมรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท ป.2 เล่ม 1 หน้าที่ 42 และ 43 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4 กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปภาพการบ้านพร้อมแนบไฟล์ส่งเข้ามาที่แพลตฟอร์มวิชาวิทยาศาสตร์รหัส 211 ภายในวันและเวลาที่โรงเรียนกำหนดให้ด้วยนะคะ และถ้าหากเด็กๆคนไหนอยากจะศึกษาความรู้เพิ่มเติมเด็กๆสามารถศึกษาได้จากใบสรุปความรู้หรือสามารถศึกษาได้จากลิงก์ที่คุณครูออยได้แนบไว้ให้ได้เลยนะคะ สำหรับบทเรียนออนไลน์ในคาบนี้คุณครูออยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเด็กๆกลับมาพบกันกับคุณครูออยอีกครั้งในบทเรียนออนไลน์ครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ